เขาค่ายอะไร
ศิลปะ
ศิลปะและ
ผจญภัย
ผจญภัยเลยเอาล่ะ แล้วเราก็กลับไปทางเดิมโอ้ ด้วยอ่างเปาอยู่ข้างหน้า เออ ได้ไหมได้ไหม
เราไม่เห็นอ่ะ
เราเจอดอกไม้ที่หายไปแล้ว เย้ ดูสีขึ้นมา
อ่ะ อ่าดูสีขึ้นมา แล้วพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราจะหยดลงไปในกระดาษนี้โอ้เห็นไหม
นี่ จริงด้วย
ใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวเราลองแดงตรงนี้แดงผสมเหลืองเป็น
อุ้ยกลายเป็นส้มจริงด้วย
อุ้ย โอ
ไหนถ้าอยากได้ส้มอ่อนๆต้องเติมสีอะไรนะ
้ ขาวด้วยเหลืองก็ได้ใช่ไหมนี่
ขาวหรือเหลืองก็ได้
ว่าไม่มี
มือหน่อย นี่ โอ้ โอเควงกลมหายวงกลมหายภายในพริบตา ฝั่งนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะอ่ะเสร็จแล้วช่วยกันเก็บขยะหน่อยค่ะ อะไรคะ
มามาซีชอบ
เอาสีน้ำเงินก่อนแล้วใส่สีเหลืองดูซิผลมัน
เราเน้นให้ใช้หยด ตาที่ดี หูพูดพูดเราทำยังไงนะ ยกมือ
ก็มีมดสามตัว
โอ้นักสำรวจเฮ้เฮ้